สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับ ผมยังอยู่ที่หมู่บ้านท่าแร่ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ เพิ่งเสร็จการแห่ดาวไปสักครู่นี้นะครับ ก็ คนมาเรียกว่า 10,000 กว่าคนเลยนะครับ ก็ทำให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตนั้นล่าช้าไปหน่อยหนึ่ง นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าก็คงทำให้พี่น้องนั้นได้เห็นบรรยากาศนะครับว่าการแห่ดาวของ ชุมชนท่าแร่นั้นเป็นอย่างไรนะครับ มีคนมาเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งนะครับของหมู่บ้านนะครับ ก็คืออาลานสาธารณะนะครับ ที่ติดกับศาลามาร์ติโนนะครับ ก็มีเวทีการแสดงนะครับ ซึ่ง มีการแสดงนะครับ แล้วก็มีแสงสีเสียง นะครับ มีคนมาเป็นจำนวนมากนะครับ เพื่อที่จะ มาร่วมในกิจกรรมในวันนี้นะครับ เดี๋ยว ผมก็จะพาไปชมบรรยากาศนะครับว่า ยามค่ำคืนนี้นะครับ อากาศก็เรียกว่า เลขตัวเดียวแล้วนะครับ เมื่อคืนก็ 9 องศา นะครับ คืนนี้ก็ไม่ทราบจะกี่องศา นะครับ เดี๋ยวเราพาไปลอด ซุ้มอุโมงค์นะครับ ซึ่งทำโดยทาง ทีมงานของอาสนวิหาร อัครเทวดามีคาเอลนะครับ มีคนเป็น จำนวนมากนะครับ มาร่วมงานในค่ำคืนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าบรรยากาศการ ตกแต่งไฟ นะครับของที่นี่นั้น เป็นอย่างไรบ้างนะครับ พี่น้องครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ขอส่งความสุข โอกาสวันคริสต์มาสนี้ไปยังทุกๆคนนะครับ เดี๋ยว เราลองไป ดูอุโมงค์ไฟนะครับ ที่ท่าแร่นะครับ มีความสวยสดงดงาม เป็นอย่างไรบ้างนะครับ คืนนี้ก็มีคนมาที่นี่นะครับ ผมคิดว่าเกิน 10,000 คนนะครับ เพราะว่า ดูไปทางไหนก็มีแต่คนนะครับ โดยเฉพาะอย่างช่วงที่มีการแห่ดาว นะครับ ถนนก็เต็มไปด้วยผู้คนนะครับ ที่เป็นอุโมงค์ไฟที่อยู่ด้านหลังนะครับของ อาสนวิหารอัครเทวดามีคาเอล นะครับ ส่วนด้านหน้าของอาสนวิหารนั้นก็จะเป็นลานกิจกรรมซึ่งมีเวทีนะครับ มีคอนเสิร์ต มีการแสดง มีแสงสีเสียง นะครับ เป็นเวทีที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ผู้คนมากมายเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นแล้วบริเวณหน้าวัดข้างวัดนะครับ แล้วก็ถนนรอบๆชุมชนก็ มีการออกร้านนะครับ จำหน่ายอาหารสินค้าที่ระลึกนะครับ เกมเพลงกิจกรรม นะครับถนนคนเดิน
รถของเล่นมาอีกแล้วนะครับ
นะครับ
รถของเล่นนะครับ
มากมายเลยนะครับ
ที่ขายของนะครับ ออกไปด้านนอกเลยนะครับออกไปด้านนอกเลย
เรียกว่าใครที่เป็น
นะครับ
ไม่มีใครอยู่ข้างหน้าเลยเหรอ
คนท่าแร่นะครับ ผมคิดว่าถ้าเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้ว นะครับ ก็คงจะ
ถ้าขายบริเวณวัดนะครับ ทุกบาททุกสตางค์นะครับ
มีความสุข
ต้องให้กับทางวัดนะครับ
นะครับพี่น้องครับ
เชิญออกไปด้านนอกเลยนะครับถ้าออกช้า
อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม
เดี๋ยวเราจะให้พระพวกไปดึงนะสัก 10ชิ้นนะครับ
เรียกว่าสอยดาว นะครับ หรือว่าบิงโก
เชิญเลยนะครับเชิญด้านนอกเลยนะครับบัตรหมดหรือยังครับขายของเล่นนะครับเชิญเลยนะครับที่หน้าประตูนะหน้า
นะครับไม่น่าเชื่อนะครับพี่น้องครับ กิจกรรมก็สนุกสนาน
เหลือกี่บัตรเหลือ
ประตู
มากๆนะครับ
กี่บัตร
แล้วก็ ความร่วมมือนะครับ
ครับรู้สึกนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะโอ้
ที่เห็นนี้ก็ เป็นกิจกรรม
มาเป็นคลื่นเลยนะครับ
บิงโก นะครับพี่น้องครับไม่น่าเชื่อ
ตรงนี้ก็แน่น คิดว่าศาลามาติโน่น่าจะแน่นนะ
สวยงามมากๆนะครับ พี่น้องครับ
เพราะว่าปีละหนึ่ง
เหลือ 18 บาท
เหลือเขาเรียกว่าอะไรนะ
นี้เป็น
ปีละหนึ่งครั้งนะครับเราจัดวันที่ 13 ของทุกปีนะครับ23ปีหน้า
ด้านหลังของอาสนวิหารนะครับ พี่น้องครับ สวยงามมากนะครับแล้วก็
ลงบอกไปได้เลยนะครับว่า
ถ้าพี่น้องมีโอกาสนะครับลองมาดูที่นี่
จะมาหรือเปล่านะครับ โรงแรมเขาจองข้ามปีนะตอนนี้
นะครับสักปีหนึ่งนะครับ นี่เป็นด้านหลังของอาสนวิหารนะครับที่เขา
ใช่ตอนนี้บอกเลย ปีหนึ่งนะครับ
สร้างขึ้นมา
เขาจองไว้เลยเขากลับไปปุ๊บเขาจองสำหรับปีหน้าเลยนะครับ
นะครับเป็นรูปคล้ายหัวเรือนะครับ พี่น้องครับ เมื่อวานนี้ผมได้นั่งเรือออกไปที่บริเวณหนองหานนะครับ ก็
กติกานะครับ
ทำให้เราได้เห็นว่า
แถวนอนได้ทุกแถวนะครับ4 ตัว
วัดที่เขาสร้างนี้เป็นรูปเรือจริง ๆ นะครับด้านนี้ก็เป็นหัวเรือนะครับ
แถวตั้งได้ทุกแถว4 ตัวแถวเฉียง
แล้วก็เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่า
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับ4 ตัวตามนี้เลยนะครับ
ที่ บริเวณหน้าบ้านพักคุณพ่อนะครับ
เล่นง่ายๆนะเล่นง่ายๆ
ก็มีบุคคล
อันนี้คือรางวัลของเราในรอบนี้นะครับ
รอบนี้เป็นแหวนทองคำนะครับ
มากมายเลยนะครับผม
แหวนนะครับ
ครึ่งสลึง
จะ
รอบนี้นะครับ
พา
มีคนจะเล่นต่อไหมครับมีคนจะเล่นเพิ่มไหมครับ
มาดูนะครับว่า
รางวัลที่สองก็นี่นะครับตุ๊กตานะครับหมีขาวนะครับ
เขาตกแต่งประดับประดาอย่างไรบ้าง สุขสันต์วันคริสต์มาสทุกคนนะครับ
ครับ
บัตรยังเหลือนะครับซื้อได้อีกนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เหมือนกับว่าหลังจากที่บิงโกทองคำไปแล้วนะครับ
ครับผม โอ้ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับ เชิญครับ
ยังไม่
แม